ครับวันนี้ก็ช่างเบิร์ดได้รับ เครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์นะครับ ของยี่ห้อ Honda นะครับของลูกค้า FC นะครับเป็น FC ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่งมาให้ซ่อมนะครับ อาการเบื้องต้น เจ้าของเครื่องก็ว่าน้ำเข้าเครื่อง แล้วก็ให้ช่างในพื้นที่ลองเปิดฝาสูบดู ปรากฏว่า ลูกสูบติดไม่สามารถจะเอาลูกสูบออกมาได้ โอเคนะครับ ผมแกะกล่องแล้วนะครับ เครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับ ว่าเป็นเครื่อง Honda แท้นะครับ GX 160 มาพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเอาลูกสูบออกมาแล้วนะครับไอ้กระบอกสูบผนังกระบอกสูบมันเสียหายไหมมันเป็นรอย เป็นร่องเป็นรอยไหมครับ ถ้าเป็นร่องเป็นรอยก็ต้องเอาไปคว้านนะครับ ถ้าเป็นนิดหน่อยพอขัดหายก็จะเปลี่ยนตัวแหวนประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับลูกสูบติดนะครับ ดึงไม่ได้เห็นไหมครับ นี่ครับ โอเคครับก็จะถอด ออกนะครับ เพื่อ ถอดลูกสูบมาแล้วก็ดู สภาพ กระบอกสูบนะครับ เอาถอดส่วนประกอบออกให้หมดก่อนนะครับ พวกกระบู ท่อไอเสียถังน้ำมันนะครับ มีน็อตติดไหมตรงนี้ จริงก็มีน็อตยึดแต่ตัวนี้นะครับชุด ใส่กองขบูนะครับ กองมีอยู่นะครับน็อต นี่ครับมีน็อตมีอีกตัวนะครับ แต่ว่าช่างเขาก็ใส่รวมๆไว้แล้วครับ ช่างคนก่อนเขาก็ถอดแล้วนะครับ โอเค การจะดึงตัวนี้ออกก็ต้องเอาไอ้ตัวโชคกับไอ้ตัว ก๊อกน้ำมันนะครับ มาข้างหน้าก่อนนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ออกไม่ได้นะครับ นี่ครับ มันยังมาติดนี่นะครับ ต้องเอามันออกมาแบบนี้นะครับ ถึงออกได้ คาบู โอเคนะครับ เอาสปริงกาวนาออกนะครับ ดึงออกก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงกระบูออกมา ไอ้นี่ ประเก็นหนาตัวนี้ประเก็นปากตรงนี้นะปากคาบู ดึงคาบูออกมานะครับ แล้วก็ค่อยมาปลด แขนกาวนาตัวนี้ออกนะครับ แขนตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เอาคาบูออกมานะครับ คราวนี้ก็มาถอด ท่อไอเสียนะครับ ตัวเสียก็เป็นน็อตเบอร์12นะครับ ครับชุดนี้ก็ถอดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูโอ้ ผมมี <laughs> ในท่อไอเสียนี่มีแต่ พวก อะไรนะครับลักษณะเป็นสนิมเป็น สกปรกนะครับเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวผมเอาฝาครอบวาล์วออกก่อน ไม่ได้ใช้งาน นี่มาครับมาดูในท่อ ดูใกล้ๆในท่อไอเสีย เห็นไหมครับมีอะไรอยู่เต็มเลยเห็นไหม พวกสนิมพวกอะไรนะครับ นี่ครับตัวนี้ไม่มี ถังน้ำมันก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวนะครับน็อต ข้างหน้านะครับยึดถังตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาเราต้อง ดึงขันเร่งตัวนี้ครับ ออกมาก่อนนะครับถึงจะน็อตตัวนี้ออกได้นะครับนี่ครับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์10น็อตยาวนะครับยึดถังน้ำมัน นี่ชุดกาวนาก็เอาออกเลยนะครับเกะกะ ไอตัว ชุดขันเร่งนะครับขันเร่ง ออกเลยนะครับ แล้วก็เอาสปริงออก โอ้เดี๋ยวเขามีนี่อีกตัวนะครับ2ตัวนะครับ ครับกาวนาออกแล้วนะครับไอตัวชุดเร่ง อันนี้ก็ถังน้ำมันออกได้เลยนะครับ ถังน้ำมันมันก็จะติดสายน้ำมัน ที่ไปคาบูนะครับ ถอดได้เลยนะครับ สายหลุดนะครับ เขาไม่ทันได้ใส่นะไม่ได้เขาไม่ทันได้ใส่มาเขาไม่ได้หลุดนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับสายจะอยู่แบบนี้ น้ำมันไม่มีนะครับ ชุดนี้ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนซีลเป็นอะไร แล้วก็ เราก็จะมา เปิดฝาสูบเลยนะครับ น็อต ฝาสูบนะครับมี4ตัว เป็นเบอร์12ครับอยู่ข้างนอก2อยู่ข้างใน2นะครับ ผมก็จะใช้บล็อกยาวๆนี่ถอดนะครับ เอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ ตัวกันบังลมมันนะครับ ไม่ออกมันก็ มาติดชุดฝาสูบนะครับ จะมี2ตัวนะครับน็อต2ตัวยึดบังลม ล่างอีกตัวนะครับ เอาออกไปเลยนะครับมันเกะกะ ก็มีน็อตติดน็อตนี่อีกตัวนะครับ อยู่กับชุดฝาครอบสตาร์ทตัวนี้ รูกับรูยึดด้วยกันนะครับ โอเคแล้วก็เอา ฝาสูบออกได้ครับ นี่ก็เป็นตะเกียบนะครับ ตะเกียบหรือว่าก้านกระทุ้งวาล์วนะครับ ครับเอาน็อตออกมานะครับ เห็นไหมครับโอ้ อยู่ใน ท่อไอเสียครับนะครับนี่ ทั้งสนิมทั้งอะไรเนี่ยครับ โอ้ครับอาการหนักอยู่นะครับอาการหนักอยู่แบบนี้ สภาพฝาสูบก็ยังไม่เขม่าไม่เยอะนะครับแบบนี้ นี่ก็เวลาจะทำก็ต้องบดวาล์วเช็คดูก่อนมันรั่วไม่รั่วครับถ้ารั่วก็ต้องบดวาล์วนะครับ ให้มาดูสภาพลูกสูบนะครับ โอ้มันเป็นสนิมนะครับแบบนี้ มาดูใกล้ๆนะครับลูกสูบ ลักษณะของลูกสูบ มัน ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจโอ้มันเป็น ไม่ใช่ลูก เหมือนมัน เป็นอะไรตัวนี้ดีเดียว ไม่แน่ใจมัน คล้ายๆมันลูกสูบมันก่อนมันอะไรประมาณนี้นะครับให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่ครับมันคล้ายๆมันเป็นแหว่งมันแตกๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ เราก็ อันดับแรก ผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับเอาลมเป่าแล้วก็จะเอา น้ำยากัดสนิม รอไว้ก่อนนะครับ ฉีด ให้มันเผื่อมันเป็นสนิมนะครับ ไม่ออกประมาณนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็ถอดน็อต ฝาข้างออกเลยนะครับ ผมเอาน้ำยาขัดสนิมฉีดไปแล้วนะครับดู ตัวแขนหล่นไปนะครับไม่เป็นไรครับ ผมน้ำยากัดสนิมครับ ฉีดไปรอบๆเลยนะครับ นี่เราจะมาเปิดฝาข้างดูนะครับผม มันติดตรงไหนนะครับ ติดที่แหวนหรือว่าบางครั้งมันก็ ไอตัวก้านกับข้อเหวี่ยงก็น่าจะก็มีปัญหาได้นะครับ สาเหตุที่มัน ถ้า ก้านกับข้อเหวี่ยงมันมีปัญหาก็คือสาเหตุจากน้ำมันเครื่องขาดนะครับพอขาดแล้วมันไหม้อาจจะติดกันประมาณนี้นะครับ ครับก็ลองถอดดูน้ำมันเครื่องไม่มีแล้วนะครับ ผม บอกให้เจ้าของเครื่องเดินออกให้หมดเลยนะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับงัด ตรงที่มีช่องว่างนะครับ งัดล่างงัดบนงัดข้างงัดซ้ายงัดขวานะครับ ครับเอาฝาออกได้แล้วครับฝาข้าง ลูกปืนไม่ออกนะครับ ฝาข้างก็ ออกลูกปืนออกจากเบ้าไอ้ฝาข้างนี้ครับเป็นเบ้าลูกปืนตรงนี้ครับ ปกติถอดมานี่ลูกปืนจะอยู่ที่เบ้านะครับ ตอนนี้เผาเป็นสนิมนะครับเผาข้อเหวี่ยงเป็นสนิมนะครับไม่สามารถจะเอาลูกปืนออกได้ครับ เดี๋ยวถ้าจะออกเราต้อง ทำความสะอาดเผาตรงนี้ก่อนนะครับขัดเผาก่อนนะครับถึงจะเอาลูกปืนออกได้ แล้วก็มาดูนะครับ ดูสภาพ เดี๋ยวก็จะลอง เราจะถอดน็อตก้านสูบออกนะครับเอาประกับการสูบออก แล้วก็หมุนเพลาเข้าเวียงนะครับให้มันอยู่ ให้ข้อมันอยู่ข้างล่างนี้เราจะ ลองตอกลูกสูบดูนะครับหาไม้ตอกลูกสูบดู น็อตก้านสูบก็เป็นน็อตเบอร์ 10นะครับน็อต เกลียวละเอียด วัดยาวนะครับนี่ครับ ประแจค่อยเคาะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กลับกัน อันนี้เราก็หมุนครับเผาเข้าเวียงให้มัน ให้ตัวเผามาอยู่ข้างล่างนะครับ ตัว ข้อของเผาตัวนี้ครับ อยู่ข้างล่างเราจะได้ตอกลูกสูบลงนะครับ ครับลงนี้ยังครับลง ยังนะครับ ครับให้ลงมาแบบนี้นะครับ ลงข้างล่าง ให้ตัวข้อลงข้างล่างนะครับ เพื่อให้ก้านสูบเป็นอิสระนะครับ เราก็จะตอกก้านสูบลงมานะครับ ตอกลูกสูบนะครับ ลองดูนะครับ เราใช้ไม้นะครับ ตอก เอาลงอยู่นะครับ ลงอยู่ ลูกสูบ เคลื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดึงตัวนี้ดูมันจะขึ้นไหมข้างบน มันก็ ขึ้นมาแค่นี้คือเก่านะครับ มาติดข้างบน ติดอะไรครับ ติดสนิมนะครับ เราต้องขัดสนิมก่อน นะครับ สนิม ตัวนี้แหวนไม่สามารถจะผ่านมาได้นะครับ เป็นสนิมนะครับ เป็นสนิม โอเคนะครับ แล้วก็ จะลูกสูบลงไปก่อนแล้วก็เราจะขัด ตรงที่มันเป็นสนิมนะครับ มันก็จะมีช่องว่างเยอะช่วงนี้นะครับ ช่วง เลยจากหัวลูกสูบมาไอ้นี่ตัวปอกสไลด์กาวนานะครับ ตกลงมาก็เก็บไว้ ครับโอเคเดี๋ยวผมจะขัดกระบอกก่อนนะครับ ออกเลยนะครับ ลูกสูบ ก็ออกยากนะครับ เพราะว่าติดสนิมครับ สนิมอยู่ที่เสื้อนี่นะครับ อยู่ตรงนี้เยอะนะครับด้านล่างตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันเข้าเครื่องนะครับ น้ำก็จะมาขังอยู่ส่วนล่างนี่นะครับ หนาอยู่นะครับ ผมใช้ แปรงลวดตัวนี้นะครับ ขูดขัดนะครับ ขัดจนว่ามันเป็นผิวเดิมของกระบอกสูบนี่แหละครับ มันถึงจะลูกสูบออกได้ เพราะว่าแหวนมันติดแหวนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะถอด เสื้อสูบไปคว้านะครับ ต้อง ถามเจ้าของเครื่องแล้วว่าซ่อมนะครับ ให้ซ่อมเลยนะครับ ก็ต้องถอดชุดจานไฟนะครับ คอยไฟออกนะครับ ให้เหลือแต่ตัว ถอด คอเหวี่ยงออกนะครับ ให้เหลือแต่ตัวเสื้อสูบอย่างเดียวนะครับ เพื่อไปให้โรงกลึงเขาคว้านนะครับผม ครับโอเคแล้วนะครับ ถอดออกหมดแล้วนะครับ คอเหวี่ยงจานไฟคอยไฟนะครับ เผาลูกเบี้ยว ต้องประมาณนี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ไปให้โรงกลึงเขาคว้านนะครับ โอเคนะครับ ผมไปคว้านมาเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ลูกสูบนะครับ เป็น Honda แท้นะครับ ไซส์50หรือว่า ไซส์20นะครับ นี่ครับกล่องมันนะครับ ชุดมันนี่ครับชุดแหวน นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ ต้องไปล้างชิ้นส่วนหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมาประกอบนะครับ การประกอบแล้วก็ลองติดเครื่องก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่างเบิร์ดเสือ05นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ